วันนี้เรามาทำอะไรเนาะนี่เรามีต้นกล้วยแคระอยู่สองต้น และก็กำลังออกลูกออกหลานมาอีกเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็อันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง วันนี้ออกลูกเยอะมาก เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเขาเนาะ รอให้หน้าร้อนก่อน อันนี้ ลูกทั้งสองต้นนะคะ ตัวแม่ตายแล้วค่ะ ก็ออกลูกออกหลาน ปกติจะเป็นกล้วยด่างอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ด่างเพราะว่าเขายังอ่อนอยู่เนาะ พอเขาแก่เขาก็จะด่างใบด่างแบบนี้เนาะ พอแก่ใบเขาก็จะด่างแบบนี้ ข้างล่างก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จะเห็นข้างบนแบบนี้นะคะ ถ้าเขาแก่ แต่นี่เขาก็ยังอ่อนอยู่เนาะ ยังไม่เห็นด่าง นี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มด่างแบบนี้ เรามาทำอะไรวันนี้ อันนี้เราเปลี่ยนกระถางแล้ว อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ และลูกหลานออกเยอะแยะ เราจะมาเอาตัวนี้ค่ะ ถ่านที่เรามีอยู่นะคะ นี่ถ่านนะคะ เราจะเอามาใส่ถ่านค่ะ เอาถ่านมาใส่ค่ะ ไม่ใช่ใส่ถ่าน เราจะเอาถ่านใส่ที่ต้นกล้วยเราอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำให้กล้วยเรานั้นได้ปุ๋ยอย่างดีนะคะ เราไม่ไม่เทเอ่อดินลงไปข้างๆค่ะ เพราะจะทำให้ดินแน่นเนาะ เราเอาถ่านเทลงไปแทนค่ะ อย่างนี้นะคะ เราเอาถ่านเทลงไปแทนนะคะ ให้เขากรองพื้นจะได้ไม่อุดตันข้างล่างเนาะ นี่ค่ะ เรามีเยอะเราก็เลยใส่เยอะนิดนึง ก็เป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งค่ะ ถ่านอันนี้นะ เราได้ลองมาหลายเที่ยวแล้วเนาะ เขาก็จะสวยงามค่ะ ตามนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทอีกนิดนึงตรงนี้เนาะ เราจะเทอีกนิดนึงตรงนี้ข้างๆนี้นะคะ เพื่อให้ข้างล่างเขาไม่อุดตันเนาะ แล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นดีของของกล้วย มีดีบอกต่อนะคะ นี่ค่ะ กล้วยนี้เป็นกล้วยด่าง ถ้าเราปลูกได้ออกผลก็ดีค่ะ แต่อันนี้เราก็ปลูกเพื่อความสวยงามในบ้านเนาะ เราไม่ได้ไปปลูกข้างนอกเนาะ เป็นดอกไม้กระถาง เป็นต้นไม้กระถางนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่อย่างนี้นะคะ รอบๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวหน้าร้อนเข้ามาเราก็จะเอาเขาแยกออกกระถางอีกกระถางเล็กๆ เป็นเป็นต้นไม้ประดับเนาะ ที่นี่เราชอบต้นไม้ประดับแบบนี้นะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ความสวยงามของต้นกล้วยเรานะคะ เป็นกล้วยแคระค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาถ่านมาทำปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยง่ายๆของเราแบบประหยัดที่เรามีในบ้าน นี่ค่ะ มีดีบอกต่อนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดนะคะ ลองไปทำดูค่ะ และดูปฏิกิริยาหลังจากนี้หนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เราก็รดน้ำเป็นปกติแต่อยู่เมืองหนาวอย่ารดน้ำเยอะนะคะเดี๋ยวรากเขาตายค่ะ เขาจะชุ่มน้ำและทำให้รากตายนะคะ เราก็เหยาะเหยาะเหยาะให้เขาพอเป็นพิธีค่ะ นี่ค่ะกล้วยแคระของเราอายุประมาณ สักสี่ปีแล้วนะคะนี่ค่ะ ปลูกเพื่อความสวยงามค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ